สื่อต่างชาติรุมปูไปรยาสวยเต็มคาราเบลโกอินเตอร์ประกบคู่โรเซ่ BLACKPINK ไม่จมไม่หายไม่ตายซุปตาร์ระดับโลกสวยเต็มสูบทุกบิ๊กอีเวนต์ล่าสุดนักแสดงสาวฮอลลีวูดน้องใหม่มาแรง Made in Thailand อย่างสาวปูไปรยาเจิดจรัสจัดเต็ม ได้พื้นที่สื่อนานาชาติอีกครั้งกับการปรากฏตัวในงานอินเตอร์ระดับโลก แอล เอ ซี เอ็ม เอ Art Film Gala สองพันยี่สิบสอง งานใหญ่ในแวดวงการบันเทิงระดับฮอลลีวูดที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้ว โดยสาวสวยโกอินเตอร์ดาวรุ่งฮอลลีวูดปูไปรยา มาในลุคเผ็ดร้อน ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน จิกเดรสสีแดงฉ่ำมงหยา ในชุดเดรสผ้าซาตินวินเทจสีแดงสด จากแบรนด์กุชชี่ เผยความเซ็กซี่ร้อนแรง พร้อมด้วยริมฝีปากสีแดงสุดเร้าร้อน match เข้ากับรองเท้าจากจิมมี่ชู คะแนนความโกอินเตอร์เต็มร้อยคะแนนเต็มเลยงานนี้ก็ยังสร้างความฮือฮาช็อกใจวงการเพลง K-POP และบลิงทั่วโลก กับนาทีประวัติศาสตร์ประชันความสวยกับซุปตาแดนกิมจิโรเซ่ BLACKPINK ซึ่งทั้งสองคนคือสาวสวยตัวแทนแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Tiffany and Co โดยปูไปรยาครองตำแหน่งในฐานะ Friend of House ส่วนนักร้องสาวฮอตโรเซ่ BLACKPINK ตัวแม่ความปังอยู่ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ สวยแบบตะโกนทั้งคู่สร้างความฮือฮาให้กับช่างภาพภายในงาน กดชัตเตอร์กันรัวๆ ซึ่งหลังจากปรากฏภาพคู่ผ่านสื่อปูไปรยาประชันโฉมโรเซ่ BLACKPINK ผ่านออนไลน์ เหล่าบรรดาบลิงทั่วโลกพากันคอมเมนต์ชื่นชมสาวปูสนั่นโซเชียล เรียกได้ว่าความสวยความแซ่บของสาวปูตกบลิงไปเลยเต็มๆ